มาครับแวะตลาดมาครับจัดเต็มให้ลูกๆชุดใหญ่เลยครับเช้านี้ ทั้งคนทั้งหมาครับเนี่ย จัดมาแล้ว ตอนนี้รอไฟแดงอยู่ ไปไปหาลูกๆกัน โอ้ย หนาวมากเลยครับหนาวมาก ขี่รถ โต้ลม เหตุผลต้องรีบมากลัวลูกๆหิว เฮ้ยหนาว โอ้ย ปากสั่นหูสั่นแล้วไปไปหาลูกๆกันก่อนจะเข้างาน ตอนนี้น่าจะตีห้าครึ่งแล้วฮะตอนนี้ โอ้ยหนาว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  เย็นจะเยือกเลย ไปให้ลูกเขาได้กินได้อะไรก่อน ไอ้หลอดอยู่ตรงนี้เดี๋ยวค่อยกลับมาหาไอ้หลอด ไปข้างในก่อน เห็นแล้วแวบหนึ่งเห็นไอ้หลอดนอนอยู่แล้ว ต้องรีบทำเวลาฮะต้องรีบเดี๋ยวหกโมงเช้าต้องรีบเข้างานครับ ไปไหนเนาะลูกชายพ่อ เอาว่าเร็ว ไอ้หวานไปไหนวะ มาแล้วมาแล้วลูกสาว เฮ้ย เอวหวานพ่อไปไหนแล้วเอวหวาน ติดผู้หญิงหรือว่าโดน ตัวใหญ่มันข่มขู่เหรอ มามาลูกมา อ่ะซื้อหมูมาฝาก อ่ะไป กิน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 อย่าลีลาเดี๋ยวตัวอื่นเอาไปกินหมด รีบกิน กินเร็วๆกินเร็วๆ กินไป จะลีลาทำไมฮะ ง่ายดำ เอวหวานไปไหนวะ ดำดำไปขู่น้องเหรอลูก น้องไปไหน ชายพ่อนไปไหน แดงนี่หรือเปล่าฮะมาขู่ให้เอวหวานไม่อยู่ ไอ้แดงไอ้แดง แดงเอ้ยมันนี่มาดูมาแดงมันนี่ ดำมา ไปกินให้หมดเพราะต้องรีบกลับ ดำ ไป กินดีๆดำกินดีๆ เดี๋ยวตอนเย็นค่อยค่อยกินชุดใหญ่ไหม ตอนเช้าพ่อหนาวเหลือเกิน มันหนาวลูกมันหนาว ตาเป็นแสงอยู่นู่น ไอ้ดำ กินให้หมดกินให้หมด อย่าไปซ่อนไปกิน กินให้หมดไปเลย ไหนกินหมดยัง เอาไปซ่อนไหนเองอ่ะ กินหมดหรือยัง ไปแล้วพ่อกลับบ้านแล้วไปทำงานแล้ว ดำไม่ต้องมานี่แก้ดำ พ่อไปทำงานแล้วลูก ไปพอแล้วไปแล้ว เดี๋ยวจะสายงานพ่อ เดี๋ยวตอนเย็นมาใหม่เดี๋ยวตอนเย็นมาใหม่ เดี๋ยวตอนเย็นมาใหม่ลูกเดี๋ยวตอนเย็นมาใหม่ บ๊ายบายเดี๋ยวตอนเย็นเจอกัน เข้าใจไหมห้ามดื้อนะ ไปละ